เดี๋ยวจะพาไปดูแปลงมะเขือเทศ
สามกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ที่เอาเมล็ดพันธุ์มาจากอเมริกานะ มีอยู่ สามสายพันธุ์ในโรงเรือนนี้ ดูซะก่อน ตอนนี้เห็นไหม มันรกมาก ก็จะเป็นพันธุ์กลมๆแบบนี้ กลมๆ ถ้าเรามองจากข้างบนเราแทบจะมองไม่เห็นเลยนะ มันต้องมองต่ำๆแล้วช้อนขึ้นไปแบบนี้เห็นไหม เห็นหรือเปล่า นี่แดงๆแบบนี้ เห็นไหม แดงๆแบบนี้ คือมันรกมาก แล้วเราก็ ไม่ได้ทำความ ไม่ได้ตัดมันอะไม่ได้ตัดแต่งใบมันทั้งสิ้นดูสิ อีกหนึ่งสายพันธุ์ของมะเขือเทศ เขาจะเป็นลูกลีลีแบบนี้ เห็นไหม เป็นลูกลีลี ลีลียาวๆแบบนี้ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะ แล้วก็มันจะเหี่ยวมาแล้ว เป็นลูกลีลีแบบนี้ ถามว่ามีเยอะไหม เยอะมาก แล้วก็ไม่รู้จะเข้าไปเก็บยังไงดูซะก่อน คิดว่าคงจะต้องตัดแต่งแล้วล่ะ ไม่รู้จะตัดแต่งยังไง ไม่รู้จะตัดอันไหนออก ไม่รู้จะเอาอะไรเข้า แต่ถามว่าดกไหมก็พอมีอะนะ และที่สำคัญในโรงเรือนเนี้ย มันเริ่มพังแล้วเห็นไหม หลังคาโรงเรือนเริ่มพังแล้ว แล้วก็มะเขือเทศหลากหลายมาก กะว่ามันก็คงต้อง ตัดแต่งอะ อีกอันหนึ่งที่ชอบที่อยากจะแนะนำก็จะเป็นพันธุ์ลูกกลมๆเล็กๆ เป็นลูกกลมๆเล็กๆเลยนะ เนี่ย ลูกกลมๆเล็กๆ มีมีลูก ยาวลูกกลมๆเล็กๆ ลูกกลมๆเล็กๆแบบนี้ อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่แนะนำ จะเป็นกลมๆเหมือนกันแต่ลูกโตขึ้นมาหน่อย นี่เป็นโตๆ เป็นกลมและโต ก็ดูดิ รกแบบเนี้ย ก็ไม่รู้จะเก็บยังไงอะนะ เพราะว่ามันอยู่ข้างในมองไม่เห็นหรอก จริงๆแล้วมันคงต้องตัดอะไรต่ออะไรออกบ้างแหละ เพราะว่าเราเสียดายไง ไม่ได้ตัดใดๆทั้งสิ้น มันก็เลยรกอย่างนี้แหละ เดี๋ยวต้องเอาใหม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตัดกันดีกว่าว่าจะทำยังไงให้มะเขือเทศเรา เพรียวแล้วก็เก็บได้ง่ายๆ มันดกนะเห็นปะ มันดกนะ แต่เก็บยาก ค่อยมาดูกันแล้วกันว่าจะเก็บยังไง ละออฟาร์ม